กล่าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิต อาจารย์เอตาทิพย์ สินแสผู้ตั้งศาลให้กระทรวงกลาโหมก็กราบสวัสดี ต้องเรียก ท่านผู้กองนะครับ
ครับผู้กองครับผม
และลูกพี่
เป็น
เป็นจากของ
กำลังพลครับ
ครับแล้วก็
กำลังพล
มีพี่สอ เราด้วยแล้วก็ นี่
น้องไอซ์น้องไอซ์
น้องไอซ์ก็จะเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอะไรนะ
ต้องบอก
จังหวัดอะไรอ่ะอยู่จังหวัดอะไร
นครพนม
นครพนมรองประธานภาษา ก็ วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจาก ท่าน การจนัทนะฮะผู้การกาญจนัทท่านก็จะให้ผมมาดู
ครับ กันนะ กันนะ
เขาเรียกว่าที่ตั้งอะไรนะฮะผู้กองฮะ
ศาสตร์ครับศาสตร์
ที่ตั้งเขาเรียกหอพระ
หอพระครับ
หอพระ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอะไรนะฮะพี่
หอพระ
อันนี้จะเป็นอนุสรณ์วีรกรรมนะครับ
อนุสรณ์วีรบุรุษครับ
อนุสรณ์วีรบุรุษเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า จุดนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเนี่ยอาจารย์อ้อซูมหน่อย
อันนี้เรียกว่าจุดชมวิวหรือจุดตรวจการเนิน 500ครับ
นี่ จุดชมวิวจุดการ 500
จุดชมวิว
สูงสุดของเราคือ
3ประเทศเนิน
745ก็คือแบ่งระหว่างเขากับเรา
500อันนี้ฝั่ง ประเทศไทย
ใช่ไทยใช่ครับ
นะฮะ ฝั่งประเทศไทยนะฮะอันนี้ถ้ามองซูมไปทางนู้นก็จะเป็นทางฝั่ง พี่ๆชาวกัมพูชา
กัมพูชาครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับฝั่งนู้นก็เป็นประเทศลาว
โอเค ครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะ ผมดูจุดแล้ว
ครับ
ดูจุดจะตั้งหอพระแล้ว
ครับ
หอพระก็จะเป็น พระใหญ่เลย อุบไว้ก่อน อุบไว้ก่อน
ครับ
จุดไหนก็ไม่บอกอุบไว้ก่อนแต่ก็ได้
ครับ ครับ
มอบหมายจากผมได้รับมอบหมายจาก
ครับ
ท่านผู้การ
การ
เขาเรียกว่าผู้การฐานพราน
อาการผ่าน
23 ใช่ไหมฮะกรมฐานพราน 23ใช่ไหมฮะ
ครับใช่ 23 ครับใช่ครับ
แล้วก็ได้มอบหมายพี่ผู้กองนะฮะพี่ผู้กองก็ พาผมนะฮะมาดูจุดวางหอพระ เพื่อ เป็นที่ระลึกอนุสรณ์วีรชน ของไทยใช่ไหมพี่
ครับ
จะได้มาปกป้องคุ้มครองประเทศไทยนะ
ครับผม
ในจุดแห่งนี้ นะครับโอ้ผมขออนุญาตพี่ผู้กองกับพี่ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องชาวประชาชนชาวไทยนะฮะมีอะไรที่อยากจะบอกเล่าบอกนะฮะพี่นะฮะ
ในส่วนของทหารนะครับก็จะพยายามที่จะปกป้องอธิปไตยของชาตินะครับ ให้คงอยู่และไม่ให้ใครมาลุกล้ำของอธิปไตยของเรานะครับฝากให้ประชาชนมั่นใจได้เลยนะครับว่าเราจะไม่เสียพื้นที่ ที่เราบรรพบุรุษเรา ปกป้องมา ไม่ให้มีใครมาเข้าไปได้
ครับและผมก็ได้ เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกช่องบ
ครับ
กจังหวัด
คนชา
อุบลราชธานีนะฮะ ก็ผมก็มาถึงตั้งแต่วัน
เมื่อวานวันที่11
อะไรนะ วันที่11เมื่อวานวันพุธสิฮะพี่
ครับ
เมื่อวานวันพุธผมก็ได้รับความเมตตา นะฮะจากท่านผบ.ใช่ไหมฮะท่านผู้การกันจนัทนะฮะ การกัญจนัทท่านโอ้โหท่านนอนอยู่กับลูกน้องเลยนะใช่ไหมในค่ายเลยนะ
ครับครับใช่ใช่อยู่ประจำ
ประจำเลยท่านผู้การกรมทหารพราน23อ่ะใช่ไหมฮะแล้วในอดีตเนี่ย ผมเคยมาตั้งศาลให้กรมทหารพราน23มาแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะพี่
ครับใช่ใช่ครับ
ปี 2556
ครับ
ก็ที่ตั้งศาลท้าวมหาพรหมพระแม่ธรณี
มา ครับ
แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณใช่ไหมแล้วมาสักยันต์พี่ทหารแล้วก็มามอบวัตถุมงคลให้ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสมารับใช้พวกพี่อีกครั้งหนึ่งนะ
ครับ
รับใช้พวกพี่อีกครั้งหนึ่งนะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
เราช่วยฟรีอยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วก็ เมื่อวานก็ได้ไปดูจุดตั้งศาล ท้าวมหาพรหม พระแม่ธรณีท้าวเวสสุวรรณทั้ง3จุดเรียบร้อยแล้วพี่
ครับผม
ก็จะมี เขาเรียกว่าข้างล่างเขาเรียกว่าจุดไหนนะพี่ ค่ายเขาเรียกค่ายอนุพงษ์ใช่ไหมพี่
อ่าใช่ครับ
ค่ายลือชา
เมื่อ
ไม่ใช่
มรกต
ค่ายช่องมรกต
ที่จะตั้งจุดตั้งศาลเนี่ยก็จะมีค่ายอนุพงษ์
มีอนุพงศ์
ขอนพงศ์
เขาเรียกฐานอนุพงษ์ป่ะพี่
ฐานอนุพงศ์
ฐานอนุพงศ์
ฐานอนุพงษ์
ช่องมรกต
แล้วก็
ช่องมรกต ฐานมรกต
ฐานมรกต
ครับแล้วก็ฐานลือชา
ฐานลือ
ที่
ฐานลิชาไม่ได้ตั้งพี่
ครับ
ฐานลิชาผมไปปรับพระพุทธรูป
ตั้งที่นี่ เนิน 500เนิน500
ครับ
ใช่ไหมพี่ปรับพระพุทธรูป
ครับ
แล้วก็จะปรับศาล
สามครับ
เนิน500
ให้ถูก
ให้ถูกครับ
ก็จุดที่ผมจะตั้งศาลก็คือเนิน 500 เนิน500ก็จุดนี้แหละ
500 ครับ ครับ
แต่อันนี้จุดนี้จะวางพระพุทธรูปไม่บอกจุดนะ
ครับ
ศาลก็ไม่บอกจุด
ครับครับอาจารย์
<laughs> ก็
ครับผม
มีเนิน500เนิน500เนี่ย จะวางพระพุทธรูป
ครับ
แล้วก็ตั้งศาลท้าวมหาพรหม
ครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
พระแม่ธรณีท้าวเวสสุวรรณ
ไปตรงนี้ ครับ
แล้วก็ ฐานอนุพงศ์
ครับอาจารย์
ตั้งท้าวมหาพรหมพระแม่ธรณีท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งคืออะไรพี่
ช่องมรกต ฐานมรกต
ฐานมรกต
มรกต
เหมือนกันเลย
เหมือนกัน
ท้าวมหาพรหมพระแม่ธรณีท้าวเวสสุวรรณเพื่อ คุ้มครองพี่น้องทหารนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับอาจารย์
แล้วก็ ปกป้องอธิปไตยของ
ครับ
ชาวไทยนะฮะ ก็จุดมุ่งหมายก็ต้องการให้ พี่น้องชาวไทยชาวกัมพูชารักกันนะฮะรักกันแล้วก็ใช่ไหมอยู่เย็นเป็นสุขกันตลอดไปนะพี่เนาะ
ครับ
นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วนี่พี่ก็เรียบร้อยนะฮะก็เลยมาเรียน กองกับพวกพี่ด้วย
ครับ
นะฮะแล้วก็เมื่อวานก็ได้นำวัตถุมงคล
ครับ
ชุดหนึ่งแล้วมาแจกจ่าย แล้วก็ดูแลสุขภา
ครับอาจารย์
พพี่น้องทหารนะฮะที่ท่านที่ป่วยร่างกายไม่ดีผมช่วยไป และก็สักยันต์ให้เรียบร้อยแล้วอันนี้ผมก็ได้
ครับอาจารย์
รับ เกียรติจากพี่ทั้งสอง
ครับ
ผมก็ได้สัก
ครับ
ยันให้ลูกพี่แล้ว
ครับ
ด้วยเหรียญทองคำเลยนะ
ครับ
หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเนี่ย
ครับอาจารย์
ทหารผีไงจ่าจงคงอีรุ่นแรกเลย
ครับอาจารย์
เขาเรียกรุ่นนิยม
ครับ
2485เสมาหน้าใหญ่อะนะเหรียญนี้แหละ
ครับ
อ่ะอาจารย์อ้อมซูมก็ได้ อันนี้มีที่ผมคนเดียวนะ เหรียญเสมาหน้าใหญ่ทองคำ2485หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก
ครับอาจารย์ <chuckles>
อันเนี้ยได้บูชามาจาก เซียนอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลย
ครับ
เขาเรียกเจ้าของชมรมพระเครื่องบ้านแพน
ครับอ๋อครับอาจารย์
<laughs> อันดับหนึ่งเลยนะฮะ
ครับอาจารย์
เฮียปึ้งเฮียปึ้งเขาเรียกเฮียปึ้ง
ครับ ครับ
อันเซียนอันดับหนึ่งที่ให้บูชาหลวงพ่อจงหลวงพ่อปานคนแรกของ บ้านแพนเสนาเลย
ครับอาจารย์
อันนี้ก็เลยมา
ครับ ครับ
ทำให้ลูกพี่ทั้งสอง
ครับ
จะได้เป็นสิริมงคลนะก็ขอลูกพี่ขอฝากทิ้งท้ายพี่อยากจะให้ดูจุดชมวิวเป็นยังไงบ้างจุดเนี้ยมันเป็นยังไงประวัติความเป็นมาจุดเนี้ยพี่
ของตรงนี้นะครับเป็นจุด สูงสุดของพื้นที่ของช่อง สมัยก่อนนะครับเป็นพื้นที่สู้รบ นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับและณปัจจุบันก็ได้ปรับจากพื้นที่สู้รบเป็นพื้นที่ ใช้ในการท่องเที่ยวนะครับท่องเที่ยว
โอ้
นะครับ แต่ถ้ามีณปัจจุบันนี้ก็ยังปิดให้ ยังปิดยังไม่ให้ใช้นะครับเนื่องจากมีสถานการณ์ที่เรายัง
อืม
คุยกันยังไม่ลงตัว
อ๋อครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจครับ
กับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับก็เลยยังปิด
ครับ
ให้ใช้บริการอยู่นะครับแต่เมื่อไรถ้าทุกอย่างเข้าสภาวะปกตินะครับก็จะเปิดให้บริการเหมือนเดิมนะครับ
ครับ อืม โอ้เจ๋งเลยพี่
ครับครับ
แล้วจันอ้อช่วยซูมไปฝั่งนู้นสินั่นคือจุดไหนบ้างครับพี่ช่วยอธิบายหน่อยฮะ
นี่เป็นจุดชมวิว เป็นจุดชมวิว
ช่วยพี่ผู้กองอธิบายเนาะ
นะครับ ด้านหน้าของเรานะครับด้านหน้าฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นของฝั่งเพื่อนบ้านคือประเทศกัมพูชานะครับฝั่งนี้นะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ ประเทศลาวที่เรามองเห็นได้ณจุดตรงนี้นะครับจุดที่เราใช้ในการชมวิวซึ่งช่วงเช้าๆนะครับบรรยากาศก็จะมีหมอกขึ้นมาสวย
โอ้สวยเลยครับพี่
ครับหมอกสวยครับเป็นพื้นที่ที่ บางครั้งก็จะมีการขึ้นมาตั้งแคมป์
อ๋อ
ของนักท่องเที่ยวนะครับช่วงที่มีภาวะปกตินะครับตรงนี้ครับ
ครับ โอ้ก็
ครับ
ขอกราบขอบคุณพี่กองมากนะครับกับคุณลูกพี่มากครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับครับครับหลวงพ่อจงวัดหนองนอกนะ เหรียญทองคำที่รู้จักไหม รุ่นแรกนะ2485เดี๋ยวไว้ ลงหน้าด้วย นี่